สวัสดีครับชามกระเบื้องอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่และในที่สุดเราก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ กันสักทีหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากๆและในวันนี้ก็จะมาทำในวันเกิดผมเลยกันดีกว่านะสวัสดีครับพี่ชื่อ Tatchai เองนะครับชื่อเหมือนชื่อช่องเลยนะครับชื่อว่า Tatchai แต่ว่าลงท้ายด้วยคำว่า L นั่นเองนะครับวันนี้วันเกิดพี่ก็เท่ากับว่าอายุพี่ยี่สิบสองแล้วนั่นเองพี่อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเผื่อทุกคนยังไม่รู้อดีตเคยเรียนโรงเรียนที่ไหนอดีตโรงเรียนประถมนาคนาวานะครับส่วนมัธยมพี่เรียนโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นะทุกคนอาจจะไม่รู้สิตัวพี่ชอบสีอะไรพี่ชอบสีฟ้านะครับอดีตเคยชอบสีแดงแต่ว่าปัจจุบันพี่ชอบสีฟ้าแล้วตัวพี่เริ่มเล่น Roblox ตอนปีไหนตอน สองพันสิบหก ตอนสักประมาณมสองอะมั้งแต่เริ่มมาเล่นจริงๆจังๆเนี่ยตอนมสี่ มสี่ก็น่าจะประมาณ สองพันสิบแปด นะตัวพี่ชอบเพลงแนวอะไรพี่ชอบเพลงแนวเกาหลีแต่ว่าเกาหลีไม่ได้ฟังบ่อยนะแต่ในแนวอังกฤษอะผมฟังเยอะที่สุดแล้วก็แนวฮิปฮอปอาหารที่ชื่นชอบที่สุดอาหารที่พี่ชอบกินนะกะเพราทะเลแล้วก็แกงเขียวหวานนอกนั้นก็กินแบบปกติ Roblox Map บวกเกมที่ชื่นชอบที่สุดขอ Roblox ก่อนแล้วกัน map ที่ชื่นชอบ ที ที ดี สาม แล้วก็ Those Who Remain แค่นั้นนะนอกนั้นก็เล่นทั่วๆไปเกมนอกใน Steam ชอบเล่นเกม Scum พี่บอกแล้วพี่ชอบเล่นเกมแนวพวกยิงซอมบี้อะไรประมาณเนี้ยอะไรที่ทำให้พี่นั้นมาทำ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยตอนเด็กๆพี่ก็แค่ลงคลิปมั่วซั่วอะไรไปนู่นนี่นั่นนะนะตามภาษาเด็กนะก็ลงคลิปไปทั่วๆไปแหละแต่คิดซะว่าก็น่าจะเป็นวิดีโอความทรงจำในวัยเด็กเนาะส่วน TikTok พี่ก็เริ่มมีชื่อเสียงเมื่อช่วงประมาณแปดเดือนที่แล้วกว่าๆแหละมั้งนะเท่าที่พี่จำได้นะอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่นั้นมาทำวิดีโอจนถึงทุกวันนี้พี่บอกตรงๆเลยว่าแรงบันดาลใจพี่ไม่มีสักกับคนเลยนิสัยพี่เป็นยังไงเหรอชอบติดกวนตีนแล้วก็ชอบเล่นมุกบางทีมุกก็แปลกแบบเออจนเพื่อนแบบเหนื่อยใจ <laughs> ชอบทำอะไรมากที่สุดหากมีเวลาว่างว่างๆก็จะทำรูปภาพ Roblox หรือทำแอนิเมชันหนังสั้นหรืออาจจะทบทวนฝีมือการทำแอนิเมชันเพื่อให้มัน smooth ขึ้นว่างๆก็แอบเล่นเกมด้วยแหละ <laughs> และอย่างสุดท้ายมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมหรือคนดูไหมอยากจะบอกกับคนดูว่าขอบคุณมากๆที่คนดูในช่อง Tatchai l ผมนั้นคอย support มาโดยตลอดทั้งปีและทั้งคนที่รู้จักกันด้วยนะครับถ้าพี่ไม่มีทุกคนในวันนั้นพี่ก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้นะพี่ก็จะพยายามอัพวิดีโอบ่อยๆนะคนดูตัวพี่ก็อยากจะอวยพรให้กับคนดูด้วยนะครับว่ามีความสุขกับการรับชมวิดีโอพี่มากๆนะครับขอให้มีความตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่และประสบความสำเร็จไปด้วยดีปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีเสมอและมีความสุขกันมากๆนะอยู่กับพี่ไปนานๆนะครับแฟนคลับทั้งหลายเดี๋ยวพี่จะมาไล่อ่านเม้นต์กันนะขอบคุณที่รับชมกันนะครับยังไงก็ Happy Birthday ด้วยนะครับตัวผมนะ